ได้เก๊าบุกมาแล้วจะปลูกแบบใด ส่วนใหญ่แล้วหัวบุกเปิ้นจะขยายพันธุ์โดยก๋านใจ๊หัวเนาะ ถ้าหัวแก่หัวใหญ่เปิ้นก็จะเอาหัวมาผ่าเป๋นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปเพาะไว้ มันก็จะเกิดเป๋นต้นบุกอ่อนออกมา ถ้าเป๋นบุกป่าตี้เกิดขึ้นเองต๋ามธรรมชาติ ส่วนใหญ่มันก็จะงอกจากเมล็ดตี้มันหล่นเหี่ยต๋ามปื้นหั้นเนาะ วิธีปลูกก็ขุดหลุมหื้อกว้างประมาณสักคืบนึ่ง แล้วก็ปลูกเหมือนเฮาปลูกเก๊าไม้ทั่วไปเลย ช่วงแรกก็หมั่นหดน้ำบ่อยๆ หื้อดินจุ่มอยู่ตลอดเวลา ต้นบุกก็จะค่อยๆ ปรับตั๋ว แล้วก็จะแตกรากออกมา บางต้นต้นมันก็จะยุบเหลืองลงไปแบบอี้เนาะ แต่ก็บ่เป๋นหยัง เพราะว่ามันมีหัวอยู่ปื้นดินอยู่แล้ว ถ้ามันปรับตั๋วได้เดี๋ยวมันก็จะแตกหน่อขึ้นมาเอง ต้นบุกตี้หน่อยเอามาปลูกตี้บ้านนี่เป๋นต้นบุกตี้แบบบ่คันนะเจ้า เป๋นต้นบุกหวาน แต่ตี้หันนี่ก็คือเป๋นต้นบุกป่า ซึ่งมันจะออกได้ในพื้นที่ทั่วไป เพราะต้นนี้โคตรใหญ่เลยทุกคน ใหญ่ท่วมหัวหน่อยเลย หัวมันคงจะใหญ่น่าดูเลย ย้อนมันคันก็เลยบ่มีใผค่อยเอามากิ๋นกั๋นเนาะ บ่ฮู้ว่าต้นใหญ่ๆ แบบอี้เปิ้นกิ๋นกั๋นก่อ ต้นใหญ่เหลือขาเฮาก่อน ถ้าเอาไปแก๋งถ้าจะกิ๋นได้ตึงหมู่บ้านเลยอะ